เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน เขาเรียกบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์ คงเคยตักบาตรร่วมขันสร้างบุตรร่วมกันไว้เมื่อชาติก่อน น้องสบตาพี่มีลบตานี้ พี่รู้แน่ หัวใจของพี่พ่ายแพ้รักน้องสีแพ้เสียแล้วแน่นอน รักเกิดจากใจ ใครไม่ได้เสียมสอน มีชัยภาพลวงภาพร้อนพี่รักบางอ่อนคงพอ บุพเพ พี่เป็นคนจริงพูดจริงทำจริงน้องหญิง อย่าพึ่งสนเท อย่าพึ่งขว้างทิ้งพี่คือเพชรจริงไม่ใช่เพชรเก๊เมื่อรักพี่แล้วอย่าล้วนอย่าเล นะน้องจ๋า เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วคงไม่ค่า ถ้าเราทำบุญร่วมชาติขอยอมเป็นทาสแม่ดวงสุดา เพราะว่าบุพเพสันนิวาสเรียกหา พี่จึงมั่นใจแน่นหนาว่าฝันชีวาคงไม่ ตัดรอน